เรื่อง หนี้กรรม โดย ชงโคเท่า ศาสนาพุทธของเราสอนให้เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ทำกรรมดีต้องได้รับผลดี ใครทำกรรมชั่วต้องชดใช้ แต่บางครั้งกรรมก็ตามมาสนองช้าเหลือเกิน จนหลายคนเริ่มไม่แน่ใจเรื่องของกรรม บางคนถึงกับพูดว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ตัวผมเองก็เคยคิดเช่นนี้เหมือนกัน จนได้ประสบกับเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ผมกลับมาเชื่อมั่นในเรื่องราวของกฎแห่งกรรมอีกครั้ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ตอนที่ผมบวชเป็นพระอยู่ในวัดที่ต่างจังหวัด สมัยนั้นผมได้รู้จักกับพระภิกษุรูปหนึ่งที่บวชรุ่นเดียวกัน ชื่อพระสมาน กุฏิของเราอยู่ใกล้ๆกัน ทำให้เราได้พบปะพูดคุยกันอยู่บ่อยๆ เห็นคนอื่นๆพูดกันว่าหลวงพี่สมานเป็นอดีตปลัดอำเภอที่เคยติดตารางมาแล้ว จากความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด พอพ้นโทษออกมาสำนึกผิดจึงตั้งใจบวชตลอดชีวิต เรื่องนี้ผมไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่า เท่าที่สังเกตดูแกก็เป็นคนอัธยาศัยดี คุยสนุก หลังจากที่บวชพระไปได้ระยะหนึ่ง ท่านเจ้าอาวาสก็เริ่มให้พระบวชใหม่ นั่งวิปัสสนา การนั่งวิปัสสนานี้ไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันเล่นๆ แต่จะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของพระผู้ใหญ่ที่มีความรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี คนที่หัดนั่งเองโดยไม่มีครู กลายเป็นคนสติวิปลาสมาแล้วหลายราย ครั้งหนึ่งที่เริ่มนั่งวิปัสสนากันนั้น หลังจากที่หลวงตาผู้สอนอธิบายวิธีการกำหนดลมหายใจ จนพวกเราเข้าใจแล้ว ก็ปล่อยให้พวกเราลองทำกันดู สักครู่หนึ่งบรรยากาศก็สงบเงียบ พระบวชใหม่ทุกรูปพยายามรวบรวมสมาธิให้อยู่ภายใต้การควบคุม ทันใดนั้นเองก็มีเสียงคนร้องขึ้นสุดเสียง อย่า อย่า อย่าทำผม ผมกลัวแล้ว ผมตกใจลืมตาขึ้น เห็นหลวงพี่สมานกำลังโบกมือไปมา คล้ายกับพยายามปัดป้องอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงหน้า หลวงตาบอกให้พวกเราไม่ต้องตกใจ แล้วเดินเข้าไปเอามือตบลงที่ศีรษะของหลวงพี่สมาน ทำให้แกคืนสติ ลืมตามองดูพวกเราอย่างงงๆ2 วันต่อมามีการฝึกนั่งวิปัสสนาอีกครั้ง เหตุการณ์ยังเป็นไปเช่นเดิม หลวงตาจึงแยกให้หลวงพี่สมานออกไปอยู่กับท่าน ส่วนพระบวชใหม่รูปอื่นๆยังคงฝึกกันต่อไป บางรูปมีความก้าวหน้าเร็วมาก บางรูปก็ไม่สามารถรวบรวมสมาธิได้ ตัวผมเองตอนนั้นฝึกได้ระดับหนึ่ง คือสามารถรวบรวมสมาธิจนจิตใจเกิดความสงบ รู้สึกโล่งสบายใจ แต่ไม่ได้ก้าวหน้าไปกว่านั้น เย็นวันนั้นผมเจอหลวงพี่สมานตอนทำวัดเย็น เห็นหน้าตาแกหมองคล้ำจึงเข้าไปคุยด้วย แกเล่าว่าวันนี้หลวงตาพาไปหาหลวงพ่อเจ้าอาวาส พอแกเล่าเรื่องที่เห็นตอนนั่งวิปัสสนาให้ฟัง ท่านก็บอกให้หยุดนั่งวิปัสสนา หลวงพ่ออธิบายว่าการนั่งวิปัสสนาเป็นเรื่องของวาสนา ไม่ใช่ทุกคนฝึกแล้วจะนั่งกันได้ ที่ท่านเคยเจอมีอยู่หลายรายที่วิบากหรือกรรมเก่าที่ทำไว้ คอยขัดขวางไม่ให้ประสบความสำเร็จ ถ้าใครฝืนทำไปก็อาจจะเกิดอันตรายได้ แล้วหลวงพ่อก็แนะนำให้แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เคยไปล่วงเกินไว้ ทั้งในชาตินี้และในชาติที่ผ่านมา ใจผมอยากรู้ว่าหลวงพี่สมานเห็นอะไรตอนที่นั่งวิปัสสนา แต่ไม่กล้าถาม เพราะคนที่มาบวชเป็นพระบางครั้งมีอดีตที่ไม่ดีงาม แต่เมื่อมาบวชแล้วก็เท่ากับว่าได้สำนึกผิด ไม่ควรจะรื้อฟื้นเรื่องที่ไม่ดีในอดีตขึ้นมาอีก จนคืนหนึ่ง เห็นแกลงมานั่งอยู่คนเดียว จึงเดินเข้าไปนั่งเป็นเพื่อน เผื่อว่าแกอยากจะมีคนคุยด้วย นั่งกันเงียบๆอยู่ครู่หนึ่ง แกก็ถามผมว่า นี่ คุณอยากรู้ไหมว่าผมเห็นอะไร ผมคิดว่าถ้าแกเล่าออกมาเองคงไม่เป็นไรจึงพยักหน้า หลวงพี่สมานเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อครั้งที่ยังเป็นปลัดอำเภออยู่นั้น แกรับผิดชอบด้านการปราบปรามโจรผู้ร้าย ตำแหน่งของแกจะเรียกสั้นๆกันว่าปลัดปราบปราม ด้วยความเด็ดขาดดุดัน ทำให้ผู้ร้ายหลายคนในสมัยนั้นเกรงกลัว ไม่กล้าจะมาก่อคดีในเขตอำเภอที่แกดูแลอยู่ จนมีชาวบ้านถึงกับตั้งฉายาให้แกว่าปลัดมือปราบ ต่อมาแกเริ่มคบหากับผู้มีอิทธิพลในจังหวัด และเริ่มรู้ด้วยว่าอำนาจที่มีอยู่สามารถที่จะสร้างความร่ำรวยให้แกได้ หลังจากนั้นแกไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติด เริ่มจากการรับสินบน เพื่อที่จะไม่ขัดขวางการจับกุม จนสุดท้ายก็เข้าไปค้าเสียเอง โดยไปรับยาเสพติดทางภาคเหนือมาส่งที่กรุงเทพ อาศัยความเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ทำให้ไม่ถูกตรวจค้น การค้ายาเสพติดนี้สร้างความร่ำรวยให้แกอย่างมหาศาล แต่หลังจากที่ทำไปได้เพียง 2-3 เที่ยว แกก็พลาดท่า เพื่อนของแกที่เป็นตำรวจ บังเอิญพบห่อบรรจุเฮโรอีนในกระเป๋าเดินทาง ด้วยความเป็นเพื่อน ทำให้ไม่อยากจับกุม เพียงแต่ขอร้องให้แกยอมมอบตัวเสียเอง ตอนนั้นหลวงพี่สมานพยายามเกลี้ยกล่อมให้เพื่อนยอมปล่อยแกไป แล้วแกจะแบ่งเฮโรอีนให้ครึ่งหนึ่ง คิดเป็นเงินสมัยนั้นก็เกือบ5 ล้านบาท แต่เพื่อนนายตำรวจยืนกรานไม่เอาด้วย เมื่อเห็นว่าการติดสินบนไม่เป็นผล ประกอบกับตำแหน่งที่จอดรถคุยกันเป็นที่เปลี่ยว เมื่อเพื่อนเผลอยืนหันหลังให้ แกตัดสินใจชักปืนจ่อยิงเพื่อนที่ท้ายทอย แล้วซ่อนศพไว้ข้างทางนั้นเอง ทุกวันนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าแกเป็นคนฆ่านายตำรวจคนนั้น หลายปีต่อมา ที่แกต้องถูกออกจากราชการและไปติดคุกนั้นเป็นเรื่องที่แกถูกจับได้ว่ารับสินบนจากผู้ต้องหาส่วนความผิดอื่นๆที่เคยทำมายังไม่มีใครมีหลักฐานพอจะเอาผิดกับแกได้ ตอนที่หลวงพี่สมานไปอยู่ในคุกแกได้เห็นนักโทษที่ติดเฮโรอีนมีอาการอยากยาจนลงแดงตายทำให้เกิดสำนึกได้ว่าที่ผ่านมาได้ทำบาปทำกรรมกับเพื่อนมนุษย์อย่างมหันต์เมื่อพ้นโทษออกมาจึงตั้งใจว่าจะบวชไม่สึกเพื่อชดเชยความผิดที่เคยได้ทำแกบอกว่าบาปกรรมที่เคยทำไว้ถึงกฎหมายจะเอาผิดไม่ได้แต่กรรมนั้นได้มาสนองแล้วทุกครั้งที่พยายามนั่งวิปัสสนาแกจะเห็นภาพเหตุการณ์ที่ตอนจ่อยิงเพื่อนตำรวจเมื่อหลายปีที่แล้วแต่ในภาพนั้นแทนที่เพื่อนของแกจะล้มคว่ำลงกลับหันมาจ้องมองอย่างอาฆาตพร้อมกับเดินเข้ามาอย่างประสงค์ร้ายแต่ก่อนที่ร่างนั้นจะเข้ามาถึงตัวแกก็ถูกปลุกให้ออกจากสมาธิพอดี เล่ามาถึงตอนนี้หลวงพี่สมานก็เงียบไป คุณได้สำนึกผิดแล้ว ต่อไปนี้ตั้งใจทำคุณงามความดีคงพอจะชดเชยกับบาปกรรมที่ทำเอาไว้ได้ ดูอย่างในพุทธประวัติ องคุลีมานก่อกรรมทำเข็ญไม่รู้เท่าไหร่สุดท้ายยังเป็นพระอรหันต์ได้ คุณเพิ่งอายุ40กว่ายังมีเวลาจะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ได้อีกมากตอนนี้ทำใจให้สบายเถอะ ถ้านั่งวิปัสสนาแล้วไม่ดีก็อย่าไปนั่ง ผมพยายามปลอบใจ แต่ผมอยากจะชดใช้กรรมที่ทำเอาไว้มากกว่า หลวงพี่สมานพูดเบาๆก่อนที่จะลุกขึ้นเดินจากไป คืนนั้นผมไปหาหลวงตาเล่าเรื่องที่ได้ยินจากหลวงพี่สมานให้ท่านฟัง หลวงตานิ่งฟังด้วยอาการสงบ จนผมเล่าจบจึงบอกว่า
ใครทำกรรมอะไรเอาไว้ ถึงเวลาก็ต้องชดใช้ พระสมานไม่มีสิทธิ์เลือก ว่าจะใช้กรรมเมื่อไร กรรมจะสนองช้าหรือเร็วไม่มีใครกำหนดได้
รุ่งเช้าหลวงพี่สมานไม่ได้ไปทำวัดเช้าตามปกติ พระรูปอื่นๆเข้าใจว่าแกอาจจะอาพาธตอนสายๆผมเข้าไปดูที่กุฏิ เผื่อเป็นอะไรมากจะได้พาแกไปโรงพยาบาล เมื่อผลักประตูห้องเข้าไป ผมพบหลวงพี่สมานนั่งขัดสมาธิอยู่กลางห้องใบหน้าที่ดูสงบเยือกเย็นผมแปลกใจมากเข้าใจว่าแกคงจะนั่งวิปัสสนาได้แล้วไม่เห็นภาพคนจะมาเอาชีวิตอีก ผมยืนดูอยู่พักหนึ่งจะปลุกก็ไม่กล้าจึงตัดสินใจไปตามหลวงตา พอหลวงตามาถึงก็เข้าไปดูใกล้ๆแล้วหันมาบอกผมว่า
เขาได้ชดใช้กรรมแล้วจริงๆ
ผมถึงทราบว่าหลวงพี่สมานสิ้นใจแล้ว มรณภาพในขณะที่กำลังนั่งวิปัสสนา สอบถามลูกศิษย์วัดที่นอนอยู่หน้าห้อง เมื่อคืนที่ผ่านมาไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรผิดปกติ แสดงว่าแกนั่งวิปัสสนาจนมรณภาพอย่างสงบ ไม่ได้ส่งเสียงร้องอย่างทุกครั้ง แพทย์ที่ชันสูตรศพสันนิษฐานว่าพระสมานหัวใจวายตาย แต่ผมมั่นใจว่าหลวงพี่สมานตั้งใจจะชดใช้กรรมด้วยการหลบมานั่งวิปัสสนารูปเดียว เพื่อปล่อยให้วิญญาณของเพื่อนมาเอาชีวิตแกไปได้สำเร็จ กดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้นายเต่าทอง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ลาแล้วไม่ลาลับ จะกลับมาพบกันใหม่
ฉันมองภาพถ่ายที่เธอให้ไว้
สวัสดีครับ
เป็นภาพเตือนใจ แม้ตัวห่างไกลก็เหมือนยังอยู่ เธอถอดวิญญาณให้มาสิง